เจริญในธรรม เจริญในใจจงมีแก่เราท่านทั้งหลาย พุทธบริษัทสี่ พระภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกานั่นเอง วันนี้มันเป็นวันแม่แห่งชาติ ที่เราทั้งหลายน้อมนึกถึงแม่นั่นเอง แม่ของแผ่นดินคือ ในพระราชินี พันปีหลวงนั่นเอง ก็ถือว่าเราระลึกถึงพระคุณท่านที่ท่าน มีความเมตตาท่านเป็นเหมือนน้ำ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านก็เหมือนแผ่นดินนั่นเอง เพราะว่า แผ่นดินมันก็ยังอยู่อยู่ถึงท่านจะสวรรคตไปแล้วรัชกาลที่ 9 แต่น้ำ ฝนยังรอเลี้ยงอยู่ แม่ก็ยังอยู่นั่นเอง แม่ของแผ่นดินก็ยังอยู่ เราก็ถึงว่าบูชาคุณด้วยการประพฤติปฏิบัติในการสวดมนต์แผ่เมตตา อนุโมทนาอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญทุกวันให้จิตใจ เราทั้งหลายเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีเพื่อจะให้เรา มีความสุขในปัจจุบันและอนาคตนั่นเอง อดีตจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจในปัจจุบันว่าเราจะทำคุณงามความดีเพื่อแม่ แม่ก็อยู่ในร่างกายของเรา แม่ในอดีตชาติก็มี แม่ในปัจจุบันชาติก็มี ถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิด แม่ในอนาคตชาติก็ยังมีนั่นเอง ยังมีอยู่ที่เราจะต้องอาศัยน้ำนมของแม่ ได้ดูดได้กินเพื่อจะหล่อเลี้ยงชีวิตให้เราอยู่ได้นั่นเอง ฉะนั้นมนุษย์คนเราเกิดมานี่ก็เกิดยากอยู่แล้ว ตายก็ตายยาก คือว่าตายด้วยความทุกข์ทรมานนั่นเอง นี่นะความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์นั่นเอง พระโพธิสัตว์ พระอริยเจ้าท่านเห็นความทุกข์ท่านเลยอยากออกจากทุกข์นั่นเอง แต่มนุษย์คนเรา ยังไม่พยายามออกจากทุกข์ ยังอยากเกิดแต่ไม่อยากตายนั่นเอง ฉะนั้นการสมัครเกิดมาแล้ว ก็ต้องสมัครตายไปด้วยนั่นเอง เป็นธรรมดา มีเกิดมีดับ มีสุขมีทุกข์ มีสรรเสริญ มีนินทา มีลาภอีกหน่อยต้องเสื่อมลาภ มียศอีกหน่อยต้องเสื่อมยศนั่นเอง มีสรรเสริญนินทา มันเป็นของคู่โลกอยู่แล้ว แต่เราต้อง อาศัยโลกนี้อยู่ อาศัยน้ำฝน อาศัยธาตุ ดิน คือว่าดินคือแผ่นดิน แม่ธรณี แม่คงคา แม่โทสพที่เราได้ดื่มได้ทานทุกวันนี้ อาศัยแม่โทสพ ที่เราได้ดื่มได้กินได้รวงข้าวกินมา ได้ใหญ่เติบโตก็อาศัยน้ำลายจากโยมแม่นั่นเอง เหมือนที่เราเป็นเด็กเราไปโรงเรียนก็ร้องเพลงว่า แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป แม่เราเฝ้าโอระเหกล่อมลูกน้อยนอนเปมิห่างหันเหไป ไปไกลนั่นเองนี่แหละแม่ท่านก็ไม่ห่างเหินเราท่านก็อยู่ใกล้เราแต่ถ้าท่านไม่อยู่ท่านต้องฝากผู้อื่นเลี้ยงไปทำมาหากินเพื่อจะมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องให้เราเติบโตทุกวันนี้อาศัยแม่นั่นเองไม่ว่าผู้พูดก็ตามผู้ฟังก็ตาม ต่างมีพ่อเกิดแม่เกิดในอดีตชาติจนถึงปัจจุบัน และอนาคตจะมีหรือเปล่าเราก็อยู่ที่ เราจะหมดกิเลสหรือเปล่าแต่ถ้าเราหมดกิเลสในชาตินี้ หมดอุปกิเลสในชาตินี้ก็เข้าสู่อรหันตผลก็ไม่มีพ่อเกิดแม่เกิดแล้วไม่เวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง เป็นผู้ที่ตอบแทนบุญคุณของมารดาบิดาได้เต็มที่เต็มกำลัง เหมือนหลวงตามหาบัวที่ท่าน บวชเพื่อให้โยมแม่สบายใจนั่นเองท่านก็ไม่อยากบวชท่านก็มีความรักอยู่แม่ว่าอาศัย ไอ้บัวนี่แหละที่จะบวชให้พาเราขึ้นสวรรค์จะบวชตอนเช้าสึกตอนเย็นเราก็ไม่ว่า ท่านก็บอกกับ หลวงตามหาบัวว่าอย่างนี้หลวงตามหาบัวกินข้าวไม่ได้ในคันโตกท่านก็ผละออกไปจาก ที่จะทานข้าวในคันโตกท่านก็ไปบวช ด้วยเอาใจโยมแม่นั่นเองนี่แหละ แม่เป็นผู้ที่อยากให้ลูกชายบวชเพื่อจะดึงท่านไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพื่อพระนิพพานสมบัตินั่นเอง หวังพึ่งใบบุญแต่ท่านก็ได้ประพฤติปฏิบัติได้สามารถเอาเงินเข้าคลังหลวงตั้ง13 ตันนั่นเองเอาทองเอาอะไรเข้า ในคลังหลวงในประเทศไทยถ้าไม่มีหลวงตามหาบัวนี่ประเทศไทยล่มจมไปแล้วนั่นเอง ฉะนั้นหลวงตามหาบัวนี่ท่านทางโลก ท่านก็ช่วยทางธรรมท่านก็ถึงแล้วนั่นเองคือว่าท่านเป็นอรหันตผลเป็นผลที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติได้ดีแล้วท่านถึงได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ โลกนั่นเอง โลกนี้อาศัยพระอรหันต์ในเมืองไทยเลยทำให้ประเทศไทยไม่ล่มไม่จมเหมือนประเทศศรีลังกาประเทศลาวประเทศเขมรประเทศต่างๆเพราะเรามีกษัตริย์นั่นเองเป็นพุทธมามกะที่ เป็นผู้ที่อนุเคราะห์บำรุงศาสนานั่นเองถ้าไม่มี พุทธมามกะที่เป็นกษัตริย์แล้วเราก็จะอยู่ยากนั่นเองจะไม่มีความเป็นธรรม จะมีแย่งกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันครอบครองนั่นเองมันก็ เป็นอัตตาธิปไตยประชาธิปไตยหมู่มากลากไปนั่นเองฉะนั้นมนุษย์คนเรา ต้องอาศัยแม่แม่ธรณีคือว่าแผ่นดินแม่โทศพคืออาหารคำข้าว แม่คงคาคือว่าแม่น้ำนั่นเอง ฉะนั้นเราไม่มีแม่ทัพแล้วไม่มีพ่อทัพหรอกมีแต่แม่ทัพนั่นเองแม่ทัพที่ขยับเขยื่อนให้เราไม่เสียดินแดนให้ประเทศเขมรไป ฉะนั้นความเป็นแม่นี่ยิ่งใหญ่เสมอพระพุทธเจ้าท่านถึงเอาแม่นำหน้านั่นเองท่านว่ามารดาบิดา ไม่เหมือนทางประเทศไทยท่านว่าบิดามารดาเอาพ่อนำหน้าแล้วแม่ตามหลังนั่นเอง ไม่ว่าจะพ่อก็ตา ขึ้นหน้าก็ตามแม่ตามหลังก็ตามแต่งต่างเป็น เท้าซ้ายเท้าขวามือซ้ายมือขวาที่จะก้าวเดินทำให้เราเกิดมาได้นั่นเองนี่แหละพ่อแม่มีคุณยิ่งใหญ่หาประมาณไม่ได้นั่นเองฉะนั้นเราทั้งหลายเชื่อว่าบุญคุณของพ่อแม่นี้มีหาประมาณไม่ได้ ฉะนั้นเราก็เป็นคนที่ เรียนรู้ บุญคุณของมารดาบิดาของเราไปเรื่อยๆนั่นเองเรียนรู้เพื่อจะเรารู้ให้เราตอบแทนบุญคุณเอากายสมบัติ เอาวจีสมบัติเอามโนสมบัติมาสร้างคุณงามความดีนั่นเองถ้าเราไม่มีสามสมบัติแล้วเราก็จะเป็นคนพิกลพิการยากที่จะตอบแทนบุญคุณของท่านได้นั่นเอง โยมพ่อเราก็จากเราไปวันที่18สิงหาอาทิตย์ที่18สิงหา2547นั่นเองท่านก็จากไปด้วยที่ลมหายใจหมดไปพอลมหมดไฟก็ดับพอไฟดับเหลือแต่ธาตุดินธาตุน้ำเอาไปอาบน้ำไม่นานกลับมา นอนที่ก็แข็งทันทีนั่นเองนี่แหละธาตุลมหมดแล้วไฟย่อมดับนั่นเองเป็นธาตุอาศัยแต่ธาตุดั้งเดิมคือธาตุดินกับธาตุน้ำเราไปเผาเราไปฝังมันก็เหลือแต่ธาตุดินอย่างเดียวนั่นเองธาตุน้ำก็มีน้อยที่สุดเราก็เอาไว้ที่ห้องพระของเรานั่นเองกระดูกโยมพ่อ เพราะเราจะผูกพันกับโยมพ่อมากแต่เราก็รักโยมแม่มากมายเหมือนกันเพราะโยมแม่เป็นผู้ที่ให้น้ำลายให้อาหารป้อนเลี้ยงดูเรามาให้น้ำนมให้เราดูดเรากินจนถึงทุกวันนี้เราอาศัยน้ำนมของแม่นั่นเองเราก็รักแม่มาก ลูกชาย3คน แต่ถามว่าพี่ชายรักมากก็ไม่ใช่ ถามว่าน้องชายรักมากก็ไม่ใช่แต่เรานี่รักมากนั่นเองรักไม่มากไม่น้อยกว่าไปกว่าพี่ชายน้องชายเพราะเราผูกพันกับโยมพ่อ สมัยเป็นเด็กเราก็ไม่มีโอกาสบวชเณรทำงานงกเงินกับโยมพ่อโยมแม่ไปไหนก็ไปด้วยกันจะไปหาปลาจะไปสอยมดแดงจะไปล่างูจะไปลากไม้จะไปที่นั้นที่นี้พ่อแม่ก็พาเราไปนั่นเอง เราถือว่าเป็นผู้ที่ลำบากตั้งแต่สมัยเด็ก พี่ชายก็ยังไม่ลำบากเท่าไหร่ก็หนีไปบวชเณรเสีย เรานี่ลำบากน้องชายก็ เกิดมาปลาย อายุ ตอนที่ปี43ปี3 3 3 3 4นั่นเองเราก็อายุ17พอดีก็ไม่ลำบากเท่าเรานั่นเอง เราเป็นผู้ที่ลำบากมากเป็นลูกคนสุดเกือบคนสุดท้องแต่สมัยก่อนโยมแม่ก็เรียกว่าบาล่าคนสุดท้องพอดีแต่น้องชายออกมาก็ไม่ใช่ล่าและเป็นคนกลางแล้วนั่นเองไม่ใช่เป็นคนที่สองแล้วที่สามแล้วเป็นคนที่สามนั่นเอง มีพี่ชายในเทิดชัยแสนสมบัติเรา พระอภิสิทธิ์แสนสมบัติมีพี่นุ่นที่เกิดก่อนเราตายตั้งแต่3ขวบแล้วก็มีน้องชายในเจษฎาสม แสนสมบัตินั่นเองมีพี่น้องทั้งหมด4คนด้วยกัน แต่พี่สาวเราตายตั้งแต่3ขวบ2ขวบท่านก็ตายไป แต่เราขยับจากเป็นคนที่3ก็เป็นคนที่2จากคนที่2แล้วก็มีคนที่3คือน้องชายสุดท้องนั่นเองนี่แหละเรามีพี่น้องด้วยกัน3คนถ้าเราเป็นลูกชายโทนคนเดียว คงออกมาบวชไม่ได้ก็ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ต้องดูแลพ่อแม่ ถึงว่าเรามาบวชเพราะเรามี ลูกผู้ชายหลายคนนั่นเองมีพี่ชายมีน้องชายอยู่เลยออกมาบวชตั้งแต่อายุ17นั่นเอง ตอนที่บวชครั้งแรกก็โยมพ่อโยมแม่ก็ไม่ให้อยากบวชนานแต่เราเป็นคนดื้อหน่อย เราไม่ชอบ ไปตามใจเรามากกว่าเราก็ดื้อดึงเราจะบวชไปเรื่อยๆไม่มีกำหนดสึก จนบวชมาจะเข้า30พรรษานั่นเองปีนี้ก็30พรรษาพอดี บวชออกบวชตั้งแต่ปี38 31ปีที่แล้วนั่นเองเมื่อปี38เราเป็นฤาษีเป็นผู้ถือศีล8ตั้งปีกว่ากว่าจะได้บวชเป็นพระปี39นั่นเองปี39ในหลวงครองราชย์ครบ50ปีวันที่9มิถุนายน2539พอดีแต่เราบวชวันที่8มิถุนาก่อนในหลวงจะครองราชย์ครบ50ปีนั่นเองถือว่าเราบวช เพื่อให้ในหลวงเพื่อให้พ่อแม่ของเราได้ เกิดศรัทธาประสัทธะเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาพี่ชายไม่มีโอกาสจะบวชพระ เวลากำหนดบวชปีที่แล้ววันที่1ที่2เมษาเกิดเหตุ อุบัติเหตุทำให้บวชไม่ได้นั่นเองทำให้ ไม่ได้บวชจนถึงทุกวันนี้ปีหน้า2569นี่คงได้บวชพระนั่นเองนี่แหละแต่เพื่อนของพี่ชายก็บวชพระแล้วก็สึกไป แล้วก็หลับตายไปก็มีนั่นเองนี่แหละบนคนมีบุญได้บวช แต่สึกออกไปอยู่ไม่นานก็ หมดอายุไขหรือว่าล้มหายตายจากไปก็มีนั่นอายุ54 55เขาก็จากไปนั่นเองนี่แหละความตายไม่เลือกว่าจะวันไหนไม่เลือกจากเวลาไหนเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ยอมรับความเป็นจริงว่ากายสังขารของเรายืมพ่อมายืมแม่มาอีกหน่อยเราต้องคืนสู่ธาตุดินธาตุน้ำอยู่ดีนั่นเองฉะนั้นเราทั้งหลายมีพ่อมีแม่เราก็ต้องอาศัยการสวดมนต์ การแผ่เมตตาการโมทนาบุญการอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญทุกวัน เพื่อจะตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาที่อบรมสอนสั่งให้เราได้สวดมนต์เป็นเหมือนลุงเงานั่นเองลุงเงาที่วัดป่าห้วยหุงท่านก็แม่สอนสวดมนต์ตั้งแต่เป็นเล็กๆสวดพาหุงมหาการสวดมนต์ต่างๆจนทุกวันนี้ก็เป็นคนนำสวดทำวัดเช้าทำวัดเย็น แล้วสวดบทมหาจักรพรรดิท่านก็สวดแทนเราได้นั่นเองนี่อาศัยแม่เป็นผู้ที่บังคับให้ท่านสวดตั้งแต่เป็นเด็กนั่นเองเลยท่านก็จำท่านก็สวดเป็นประจำเราก็พาลุงเงาสวด ลุงเงาเอารถขับรถไปชน กับเสาหักเป็นสองท่อนก็ยังไม่เสียชีวิตนั่นเองขายซากรถไปแล้วนั่นเองนี่แหละทุกวันนี้ก็ไม่ได้ขับแล้วเพราะการที่ สวดมนต์ทำให้ท่านเลยไม่ตายโหงตายหานั่นเองนี่แหละ เราเชื่อว่าบุญกุศลที่เราทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญมาเราก็จะตายแบบธรรมชาติไม่ตายโหงตายหาไม่ตายแบบฉับพลันนั่นเองฉะนั้นเราจะตายแบบสงบ ตายแบบไม่ทุรนทุรายมากเกินไปนั่นเองฉะนั้นนึกถึงความตาย สบายนักมันหักลักหักหลงในสงสารมันหักโลภหลงอลมานต่างๆได้นั่นเองฉะนั้นความตายเนี่ยมันไม่เลือกว่าเราจะตายวันไหนเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ยอมรับความเป็นจริงว่าเราเกิดมาเพื่อจาก พบเพื่อพรากได้เพื่อเสียมีอีกหน่อยก็ไม่มีแล้วนั่นเองไม่มีตุยันอยู่ในหลุบเหลาเหลือแต่กระดูกเหลือแต่เจดีย์ที่เขาเอาไว้กระดูกของเราตอนสุดท้ายนั่นเองเราก็ไม่ได้มอบร่างให้แก่โรงพยาบาลเราก็เผาตามธรรมชาติเก็บไว้ไม่เกิน3วันเองนี่แหละ ชีวิตร่างกายของเรานี่เวลาเราล้มหายตายจากเขาจะเก็บศพไม่ให้เกิน3วันนั่นเองพ่อของเราก็ไม่เกิน3วันก็เผาทันทีนั่นเอง เสียชีวิตวันที่15อาทิตย์ที่15สิงหาคม ปี2547แล้วอีก3วัน วันอังคารที่8นั่นเองอังคารที่18เดือนสิงหาคมก็ได้เผาโดยที่ไม่มีประทัดไม่มีจุดประทัดไม่มีอะไรนั่นเองก็ถือว่าแบบง่ายๆไม่มีปราสาทไม่มีอะไรต่างๆก็ถือว่าแบบง่ายๆท่านก็สั่งเสียไว้แล้วว่าถ้าท่านตายไปเนี่ยไม่ให้มีพิธีกรรมไม่ให้ เอาปราสาทไม่ให้จุดบ้องไฟไม่ให้ทำพิธีกรรมต่างๆนั่นเองนี่แหละคน เป็นเราสามารถสั่งเสียให้คนที่ยังอยู่สามารถทำศพกับเราให้ได้ดังใจที่เรา ตั้งใจไว้นั่นเองเหมือนครูบาน้อยนี่อายุ34พรรษา14ท่านก็สั่งเสียไว้กับพ่อกับแม่กับญาติโยมที่ศรัทธาเวลาตาย วันนั้นให้เผาภายใน24ชั่วโมงเลยไม่ให้อยากเป็นภาระผู้อื่นนั่นเองนี่แหละผู้ที่ ยังไม่ตายสามารถสั่งเสียได้เป็นพิธีกรรมบอกให้คนรุ่นหลังหรือว่าคนที่ยังอยู่ให้ทำศพกับเรายังไงก็ได้ตามที่ผู้ที่ตายจริง สั่งเสียไว้นั่นเองฉะนั้นเราต้องบอกกันเนิ่นๆก่อนว่าเวลาเราล้มหายตายจากเรา ไม่อยู่แล้วให้ทำยังไงกับศพเราก็ต้องบอกกับญาติพี่น้องลูกหลานผู้ที่มีความศรัทธาให้เลื่อมใสให้ทำตามที่เราบอกนั่นเองนี่แหละ เราทั้งหลายต้อง พิจารณาถึงมารดา บิดาของเราเป็นประจำมารดาคือแม่ของเราบิดาคือพ่อของเรา ในอดีตชาติเราก็เคยเกิดเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายพระพุทธเจ้าท่านบอกให้พระอานนท์ ให้เอาดินเนี้ยมาปั้นว่านี้พ่อ นี่แม่ นี่พ่อ นี่แม่ในอดีตชาตินี่ดินในปฐพีนี้ในแผ่นดินในโลกนี้ไม่พอสำหรับจะปั้นความเป็นพ่อเป็นแม่ได้นั่นเองนี่แหละ ดินมีแค่ส่วนเดียว น้ำมี3ส่วนนั่นเอง เพราะในโลกนี้น้ำมหาสมุทรทั้ง4มันมีมากกว่าดินอีกนั่นเอง ฉะนั้น แม่ธรณี แม่คงคา แม่โทสพย่อมมีความยิ่งใหญ่เสมอ ดินนี้ก็เหมือนธาตุพ่อของเรา ที่มี 20 ธาตุน้ำแม่ของเรามี 12 เป็นอาการ 32 นั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายที่เราสาธยายมนต์ต่างๆที่พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังก็พิจารณาธาตุดินธาตุน้ำนั่นเอง ธาตุของพ่อของแม่คือสรรเสริญ ให้ท่าน เป็นผู้มีบุญคุณที่เราควรกราบไหว้นั่นเอง เหมือนเรากราบไหว้พระพุทธเจ้า กราบไหว้พระธรรมคำสั่งสอน กราบไหว้พระอริยสงฆ์ กราบไหว้ครูบาอาจารย์ผู้ให้ความรู้วิชาความรู้นั่นเอง กราบไหว้มารดาบิดาของเรา กราบไหว้ไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง กราบไหว้3ครั้งก็ได้ 6ครั้งก็ได้ 9ครั้งก็ได้ ตามที่เราปรารถนามอบกายถวายชีวิตทุกครั้งที่เรากราบเราไหว้ เพราะเราไหว้ด้วยบุญคุณของท่านนั่นเอง บุญคุณที่ทำให้เราเกิดมาสร้างคุณงามความดี ไม่พิกลไม่พิการ เป็นคนที่ไม่หูหนวกไม่ตาบอด ถ้าพ่อแม่ไม่พอใจให้เราอยู่ ท่านเอาหมอนทับ ที่ใบหน้าของเรา หายใจไม่ออกก็ตายทันทีนั่นเอง สมัยก่อนพ่อแม่ว่ามัน ท่านก็พูดกับเราว่าเกิดมาแล้วมาเถียงพ่อแม่นี่ สมัยเป็นเด็กนี่เอาหมอน ทับที่หัวหายใจไม่ออกมันก็ตายแล้ว คำนี้เป็นคำที่เจ็บมากที่พ่อบอก เวลาเราดื้อนั่นเอง พ่อจะสอนว่าถ้าดื้อครั้งที่1นะ ครั้งที่2นะ ครั้งที่3ตีเลย ไม่มีครั้งที่3พ่อนี่ก็เป็นคนที่ตีแรงมาก เป็นคนปีขานด้วย เกิดวันอังคารด้วยนั่นเอง เราปีขานเกิดวันอาทิตย์ เลยด้วยธาตุไม่ค่อยนั้นกับพ่อเท่าไหร่ เพราะพ่อนี้วันอังคาร พี่ชายวันอังคาร น้องชายวันอังคาร โยมแม่วันเสาร์ เราวันอาทิตย์นั่นเอง นี่แหละมีทั้งหมด 3-4 คนพี่น้องก็ยังอยู่นั่นเอง เหลือแต่3ชีวิตมีโยมแม่ มีพี่ชาย มีเรา มีน้องชายแค่นั้น พอโยมพ่อกับพี่สาวก็ตายไปแล้วนั่นเอง ทั้งมีทั้งหมด5คนในวงตระกูลของเรา แต่ตายไปแล้ว2คน เหลืออีก4คน เหลืออีก4คนก็ยังอยู่นั่นเอง เหลืออีก4ชีวิตที่ยัง อยู่ ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นเอง ฉะนั้นโยมแม่ก็เป็นผู้ที่มีบุญคุณมาก ฉะนั้นเราก็อาศัยโยมแม่เนี่ยแหละเข้ามาฟังธรรมบ้าง เข้ามาสาธุบ้าง เข้ามาโมทนาบุญแม้แต่พี่ชายเขาเข้ามาสาธุมา ร่วมฟังเทศน์ของเราเมื่อก่อนท่านก็ไม่ได้ฟังเท่าไหร่ทุกวันนี้ก็ จะเริ่มฟังเราเทศน์ เราพูดเรากระทำเพื่อจะเป็นบาทฐานสร้างอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นมีเอ็นเป้าหมายเราก็ถือว่าพัฒนาไปทางดีนั่นเองเมื่อก่อนพูดอะไรไม่ค่อยฟังหรอกโยมพ่อพี่ชายแต่โยมแม่พี่ชายแต่ทุกวันนี้เริ่มมาสาธุเริ่มมาฟังธรรมเริ่มเข้ามาสวดมนต์แล้วเราสร้างกลุ่มขึ้นมาก็อาศัย พี่สุกิตาที่อยู่ที่อเมริกาที่ LA นั่นเองท่านก็สร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วเราก็สร้างกลุ่มเมื่อปี53ด้วยกันนั่นเอง53 54เราก็สร้างกลุ่มมาแล้ว 4-5 ปีแล้วก็จะสร้างไปเรื่อยๆจะมีคนสวดมนต์ก็เรื่อยๆนั่นเองจะมีคนเทศหรือไม่มีคนเทศเราก็ต้องสวดมนต์เป็นหลัก หลักคือการสวดมนต์แผ่เมตตา อนุโมทนาบุญต่อผู้ทำบุญทำคุณ ต่างๆแล้วอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัยจิตใจเราก็จะมีความสุขมีความเจริญไปเรื่อยๆนั่นเอง ฉะนั้นเราอาศัย ผู้หญิงที่สร้างโลกขึ้นมาถ้าไม่มีผู้หญิงนี้โลกนี้คงไม่เจริญถึงทุกวันนี้ พระสงฆ์ก็อาศัยผู้หญิงทำกับข้าวตื่นมาแต่เช้าทำหุงขาอาหารทำให้ใส่บาตรให้พระเขาก็ทำบุญให้แก่มารดาบิดาพ่อเกิดแม่เกิดของเขาเพื่ออุทิศบุญกุศลนั่นเองเราอาศัยผู้หญิงทุกวันนี้ไม่ว่าผู้ชายต้องอาศัยผู้หญิง ถ้าไม่มีผู้หญิงนี้โลกมันก็อยู่ลำบากยากเป็นกองหนุนที่หนุนให้ เรามีความเจริญไปตามลำดับนั่นเองฉะนั้นโลกนี้ก็ต้องอาศัยผู้หญิงอาศัย บิดามารดาของเรามารดาบิดา คือว่าอาศัยทำให้เราเกิดขึ้นมานั่นเอง ฉะนั้นธาตุดินก็เหมือนธาตุพ่อของเรามี20ธาตุน้ำธาตุแม่ของเรามี12ธาตุไฟของเราก็มี4ไฟที่ทำให้เราอบอุ่นไฟที่ทำให้เผาอาหารได้ไฟที่ทำให้เราแก่ให้เราชราไฟทำให้เราเจ็บป่วยไข้นั่นเองธาตุไฟก็มี4ธาตุลมมีอีก6ลมพัดขึ้นเบื้องบนคือการเลอทางปากทางจมูก ลมพัดลงเบื้องล่างคือผายลงทางทวารหนักทวารเบา ลมอยู่ในท้องลมอยู่ในลำไส้ ลมพัดรอบตัวของเราแล้วลมหายใจธาตุลมมี6เป็นอาการ42รวมอากาศธาตุ วิญญาณธาตุคือว่าบุญกุศลที่เราหนุนนำมาให้เราเจอกันนั่นเองนี่แหละอาศัย อากาศธาตุวิญญาณธาตุถือว่ากรรมมาพ่วงมาเจอกันมาอนุเคราะห์สงเคราะห์กันมีความเมตตาซึ่งกันและกันเราก็ถึงว่าอยู่ได้ด้วยความเมตตากรุณาช่วยเหลือกันมุทิตาพอยินดี ไม่เห็นเงินหน้าดำไม่เห็นคำหน้าเศร้านั่นเอง แล้วอุเบกขาธรรมก็ต้องมีด้วยฉะนั้นเราทั้งหลายพุทธบริษัทสี่เรามีพ่อมีแม่กันทุกคน มีพ่อมีแม่ที่ทำให้เราเกิดมา เป็นคนที่ไม่พิกลพิการเป็นคนที่ร่างกายสมบูรณ์เราก็ มาสวดมนต์มาฟังธรรมเอากายสมบัติ เอาวจีสมบัติเอามโนสมบัติมาสร้างคุณงามความดีไปเรื่อยจิตใจเราก็ มีความสุขความเจริญไปเรื่อยเจริญด้วยศีลด้วยธรรมถึงร่างกาย มันจะทรุดมันจะเสื่อมมันจะโทรมไปก็ตามแต่เราให้มีจิตใจที่มั่นคงต่อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ทิ้งไม่ขาดในการฟังธรรม ไม่ทิ้งไม่ขาดในการสวดมนต์อุทิศบุญกุศลกราบพระ3 ครั้ง6 ครั้ง9 ครั้งกราบทุกครั้งมอบกายถวายชีวิตทุกครั้ง กราบครูบาอาจารย์พ่อครูบาอาจารย์เป็นผู้สอนสั่งให้เรามีความรู้เหมือนพ่อแม่ก็เป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันนั่นเองนี่แหละครูบาอาจารย์ผู้ให้วิชาความรู้ให้เราไม่ให้หลงนั่นเองนี่แหละครูบาอาจารย์กราบมารดาบิดา กราบไตรสิกขาคือว่าศีลสมาธิปัญญา แล้วก็พุทธังชีวิตตังเมปูชีมิชีวิตนี้มอบถวายแด่พระพุทธเจ้าธัมมังชีวิตตังเมปูเชมิ ร่างกายของข้าพเจ้าน้อมถวายต่อพระธรรมคำสั่งสอนสังฆังชีวิตตังเมปูเชมิ ร่างกายชีวิต วิญญาณของเราขอน้อมถวายพระอริยสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดี ที่ท่านปฏิบัติตรงที่ท่านปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ที่ปฏิบัติสมควรนั่นเองเรากราบไหว้พระอริยสงฆ์ที่มีคุณสี่อย่างปฏิบัติดีปฏิบัติตรงต่อพระนิพพานปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ปฏิบัติสมควรก็เป็นเนื้อนาบุญของโลกที่เราได้กราบไหว้ได้สนิทใจเพราะท่านเป็นเนื้อนาบุญของโลกผู้ทำดีกับท่านย่อมได้ดีผู้ทำไม่ดีย่อมได้บาปนั่นเองฉะนั้นผู้ทำกับพระเจ้าพระสงฆ์ดีก็จะเป็นสิ่งที่ดีผู้ทำไม่ดีก็จะเป็นบาปนั่นเอง ดีชั่วมันก็อยู่ที่ตัวทำ เราทั้งหลายจะไปสูงจะไปต่ำที่อยู่ที่เราทำตัวของเราให้มีบุญทานการกุศลขนาดไหนให้มีพรหมวิหารสี่มากขนาดไหนให้ลดอคติสี่มากขนาดไหนอคติเพราะความรักอคติเพราะความโกรธอคติเพราะความหลงอคติเพราะความกลัวนั่นเองผู้ใดมีอคติสี่ย่อมทำพรหมวิหารสี่ให้หมดสิ้นไปเรื่อยๆนั่นเองพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันก็จะหมดน้อยไปเรื่อยๆจนมีแต่อบายภูมิเป็นที่ไปนั่นเองเป็นสัตว์นรกมีความทุกข์ไม่สั่งซา เป็นเปรตมีความหิวไม่รู้จักอิ่มเป็นอสุรกายก็มีขี้ขลาดหวาดกลัว มี การกินนอนเสพกามก็เหมือนสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง ฉะนั้นอบายภูมิสี่เราทั้งหลายอย่า อยากไปเลย เพราะไปมีแต่ความทุกข์ความยากความลำบาก เราต้องปรารถนาเป็นมนุษย์สมบัติ ที่อยู่ในกามภพนั่นเอง เป็นสวรรค์สมบัติ พรหม สมบัติจนถึงพระนิพพานสมบัตินั่นเอง ฉะนั้นกามภพมี 11 ชั้น ตั้งแต่อบายภูมิ 4 มนุษย์ 1 สวรรค์ 6 ชั้น เรียกว่ากามภพ รูปภพตั้งแต่รูปภพชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 16 เป็นรูปภพ อรูปภพตั้งแต่สวรรค์พรหมชั้นที่ 17 จนถึง 20 เป็นอรูปภพนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายเรียนรู้อย่างนี้แล้วเราก็จะเวียนกลางหรือว่าไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เราก็จะเป็นผู้ที่ ทำ สัมมาทิฏฐิให้ถูกต้อง สัมมาสังกัปปะมีความดำริออกจากกาม ดำริในการไม่พยาบาท ดำริในการไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น เราก็จะเป็นคนที่มีความสุขในปัจจุบัน มีการสวดมนต์ มีการฟังธรรมบ้าง มีการเรียนรู้กายใจของเราไปบ้าง เพื่อจะให้เราเบาบางจากราคะโทสะโมหะ เบาบางจากความรักแบบยึดมั่นถือมั่น ความโลภไม่รู้จักพอ ความโกรธความหลงนั่นเอง เราก็จะนึกถึงความตายบ่อยๆ เพราะความตายนี่แหละเป็นที่แตกสลายของชีวิต กับสัตว์มนุษย์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น คนดีก็ตาย คนชั่วก็ตาย แต่ตายแล้วไปต่ำหรือว่าไปกลางหรือว่าไปสูงหรือว่าไม่เวียนว่ายตายเกิด มันก็อยู่ที่การกระทำของปัจจุบันนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องหาตัวเองให้พบ พบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ ให้รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่อจะเรียนรู้โลกนั่นเอง อย่าให้โลกบังคับเรา เราต้องอยู่กับโลกให้เป็น เราก็เย็นได้นั่นเอง เราไม่บังคับโลก เพราะโลกมันมีอนิจจัง มีทุกขัง มีอนัตตานั่นเอง มีเห็นอริยสัจสี่ เห็นทุกข์มีกำหนดรู้ สิ่งที่ก่อทุกข์เราก็เพียรละ มรรคมีองค์8เราควรเจริญ นิโรธคือนิพพานต้องทำให้แจ้งแก่จิตใจของเรา เราทั้งหลายก็จะมีความสุขในปัจจุบันอยู่ที่ไหนเราก็สร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลบารมีไปเรื่อยๆ จิตใจเราก็ มีความสุขในปัจจุบัน เราก็จะมีความเจริญด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐานไปเรื่อยๆในวันนี้กลุ่มได้หมดถ้าสดชื่นกลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิทำวัดเช้าทำวัดเย็นเราทั้งหลายก็มารวบรวมกันฟังธรรมรวบรวมกันสร้างคุณงามความดีเพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่มารดาบิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลายที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดีรอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากความเดือดร้อนอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากความเดือดร้อนนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา สร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ จงเป็นภาวะจงเป็นเดชะจงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย ได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ